สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OOracle Tarot นะคะ วันนี้เรามาเป็นคลิป random ค่ะ สั้นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โอมีเวลาไม่ค่อยเยอะค่ะ มาในหัวข้อที่ว่าพรที่คุณขอไว้จะได้รับพรในเรื่องใดบ้าง ก็ลองอธิษฐานจิตให้ดีนะคะ แล้วก็ไปดูพลังงานณปัจจุบัน แล้วก็ไปดูว่าคำตอบเนี่ยมันขึ้นในเรื่องที่คุณเนี่ยอยากได้หรือเปล่า ถ้าใช่คำตอบคุณก็ไปพิมพ์ขอบคุณในเรื่องที่คุณอยากได้รับและมันขึ้นจริงๆว่าคุณได้รับนะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ขอบคุณในสิ่งที่คุณอยากได้คุณต้องการค่ะ แล้วมันจะดึงดูดมาให้คุณจริงๆภายใน 3-6 เดือนนี้นะ โอเคเรามาเช็คพลังงานกันค่ะ จากไพ่ Angel Answer ว่า คลิปนี้โอทำพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกเป็นอย่างไร ทุกคนเข้ามาทุกคนจะได้ความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะ ว้าว จะสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้แหละค่ะทุกคน ไม่กี่เดือนนะคะ พลังงาน 3-6 เดือนนะ ยินดีด้วยก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ อะไรที่คุณรอมานานนะคะ ก็จะได้หลังจากนี้แล้วเรามาดูพลังงานณปัจจุบันชาวเกาะคนที่เข้ามาเลือกดึงดูดดูคลิปนี้ฟังคลิปนี้กันค่ะ สาธุ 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 ดูพลังงานณปัจจุบันของคนที่คลิกรับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ ใครสนใจเซตครีม เซรั่มลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลดริ้วรอยนะ แล้วก็คอลลาเจนกินแล้วผิวใสผิวเด็กผิวเด้งนะคะ ก็ทัก LINE ติดต่อ LINE มาได้เลยนะคะ มีรีวิวใต้ description box ค่ะ พลังงานของชาวกองนี้เหมือนเพิ่งได้จบจากความสัมพันธ์กับคนทางไกลต่างชาติหรือคนที่แบบ คนในเครื่องแบบก็ดีหรือว่าคนที่เขาแบบค่อนข้างเจ้าชู้หน่อยก็ดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรเลยนะปัจจุบันเนี่ย คุณเนี่ย น่าจะโหทำไมคนในเครื่องแบบขึ้นเยอะจังเลย คนในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่คุณดีลอยู่ที่คุณคุยอยู่มาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยหรือได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆในองค์กรอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเพิ่งได้เรียกตัวไปสัมภาษณ์งานเพิ่งเรียกตัวไป เขาเรียกว่า สอบไปแล้วเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานหรือเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆหรือ ไป เขาเรียกว่า ไปเป็นผู้รู้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือคุณเป็นผู้ให้ความรู้หรือคุณเป็นผู้ให้ รายละเอียดการตอบโจทย์หรือให้ อะไรสักอย่างหนึ่งกับผู้คนก็เป็นไปได้นะคะ โชคชะตามาถึงแล้วนะคะทุกคน ยินดีมากๆเลยที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ โชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันนะคะ แล้วมันทำให้ดวงชะตาคุณกำลังจะได้อะไรที่ดีต่อจากนี้แล้วนะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย บางท่านอาจจะไปขอพร บางท่านอาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือปฏิบัตินะคะ ชาวคนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย ชีวิตตอนนี้ค่อนข้าง สุขสบาย มีกินมีใช้เงินเนี่ยค่อนข้างไม่ขาดมือ ระวังจับจ่ายใช้สอย มีสติในการจ่ายเงินสักเล็กน้อยนะคะ บางท่านวางแผนในการลงทุนทางด้านการเงิน บางท่านมีความรอบคอบทางด้านการเงินมากๆ บางท่านเนี่ยคุยหรือดีลอยู่กับคนที่เขามีความคิดการบริหารทางด้านการเงินจัดๆเลย หรือเกี่ยวกับการที่คุณคิดจะเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนต่างๆ หุ้นต่างๆนะคะ มีสตินะคะ ศึกษาก่อนนะคะ ให้มีความรู้ความชัดเจนก่อนที่จะค่อยๆทยอยลงทุน แต่โอมองว่าณปัจจุบันถ้าคุณคิดที่จะลงทุนคุณก็จะค่อนข้างศึกษาหารายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแหละเนาะ เรามาดูกันซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานพรใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณและคุณจะได้รับภายใน 3 เดือนไม่เกิน 6 เดือนหลังจากนี้ค่ะ สาธุ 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 ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่ เจอคลิปนี้นะ ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องการเงินคุณ เรื่องโอกาสทางช่องทางอะไรใหม่ๆ ใครฝันเกี่ยวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลองไปตีเป็นเลขดูนะ อันนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกนะคะ มีโอกาสทางด้านช่องทางการหาเงิน อะไรที่แบบคุณเคยสู้รบปรบมือหรืออยู่ในจุดที่มันต้องต่อสู้แย่งชิงเนี่ย คุณออกมาจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทางด้านความรู้ทางด้านตรรกะความคิดของตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสที่จะทำงาน2งานได้ มีโอกาสที่จะทำงานขยายไปต่างประเทศได้ ส่งออกได้ ทำงานเสริมเพิ่มจากงานประจำได้ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินจาก ทางไกลจาก บริษัทจากความมั่นคงจากทางความฝันเป็นได้นะ พรที่คุณขอไปอ่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบโดดเด่นมากๆ ถ้าคุณเป็นนายหน้าขายอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ว่าจะเจรจาเด่นเจรจาสื่อสาร เด่นการ manifest เรื่องการเงินช่องทางการหารายได้โอกาสต่างๆ การเงินการงานต่างๆนะคะ การแบบมองไปต่างประเทศ การขยายธุรกิจไปต่างแดนนะคะ เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะ อะไรที่เคยผิดหวังเสียใจมา แล้วก็ขอพรมา นะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้จะได้แล้วนะคะว้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณน่ะ หลังจากที่คุณหลีกหนีออกมาจากความวุ่นวายนะคะ มาโฟกัสที่ตัวคุณเอง พัฒนาจิตวิญญาณตัวคุณเอง ทำตัวคุณเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ คุณเดินออกจากอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆนะ อะไรที่คุณขอไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้อะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับงานในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่มันมั่นคงมากๆ แม้กระทั่งอาจจะเป็นงานที่มีรถประจำตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือการได้รับอยู่ในองค์กรที่แบบมั่นคงมากๆ หลังจากนี้ที่จะต้องเซ็นสัญญาแล้วจะอยู่ไปได้แบบยาวๆนานๆเลยนะคะ ใครที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับงาน อาจจะเปลี่ยนงานไป เป็นงานที่ เปลี่ยนงานแล้วแบบไปเป็นหัวหน้าคนน่ะ คือถ้าเปลี่ยนมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายโต๊ะทำงานนะคะ ว้าว ใครมาดูดวงกับโอ ใครทำตามที่โอแนะนำไปมีเกณฑ์ว่าที่จะได้แบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ แล้วเนี่ย guideline ผ่านทางการฝันเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดู คลิปนี้มีโอกาสที่จะได้มีสตินะคะ ใครที่แบบ มองหางานเสริม ใครชอบทางศาสตร์ไพ่ยิปซีลองเรียนรู้ศึกษาผ่านตัวเองดูก็ได้นะคะ ผ่านช่องผ่านอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำได้เหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่า คุณจะเจอคู่แท้คู่มิตรคู่บุญคู่บารมีจากทางไกลจากที่แบบรอคอยคนรักต่างชาติอะไรแบบนี้แล้วคุยกันมาสัก2เดือนแล้ว3เดือนแล้วมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจอกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะขยับขยาย ลงทุนทางธุรกิจใหม่ๆนะคะ เป็นองค์กรขนาด ที่แบบว่าได้เม็ดเงินมาขนาดใหญ่โอ้ไม่รู้ว่าคุณจะได้แบบเงินจากทางไหนอ่ะหรือว่าไปแบบเสี่ยงโชคสถานที่ที่ใกล้น้ำดูก็ได้อะไรที่คุณเคยผิดหวังเสียใจมาในอดีตเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบ ท่านมาประทานให้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินที่มั่นคงการงานที่อยู่ในจุดที่มั่นคงก้าวหน้าเลื่อนระดับปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เปลี่ยนโยกย้ายด้วยนะคะไหนหลังจากนี้ไปกรวดน้ำลงดินมีบางคนกรวดน้ำลงดินแล้วด้วยนะคะโชคชะตามาแล้ว กรวดน้ำลงดินให้กับตัวคุณเองนะคะ ว้าวมีคนซื้อรถได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อะไรที่คุณแบบเคยได้รับความไม่เป็นธรรมนะคะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะเข้ามาช่วย support สนับสนุนแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณแบบ ไปสู่ในจุดที่ดีกว่า ขยายหน่อย ขยายหน่อย ว้าว ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตน่าจะแบบ เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวหรืออะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรแล้ว การเรียกร้องนี่นั่นหมายความว่าเรียกร้องแบบสงบสุขอะค่ะ เช่นแบบ สมาธิมาเนี่ย จากการขยายเรียกร้องนั่นหมายความว่าการเรียกร้องแบบ เงียบๆอะกรวดน้ำให้เขาเงียบๆอะ เขาก็ได้รับและทุกอย่างจะสงบสุขแล้วนะคะ งานงอกก็ไม่ใช่เพราะอะไร คุณอาจจะซื้อบ้านได้ ซื้อรถได้นะคะ ก็หรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ใหม่ มันก็เลยทำให้คุณมีการปรับตัวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีอย่าลืมพิมพ์ขอบคุณในสิ่งที่ มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือลดให้โชคคุณก็ได้นะ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านขอคนละ1 Subscribe 1 ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ ได้รับบุญอะไรดีๆ เป็นวิทยาทานก็ขอให้ทุกคนแชร์ไป แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับการแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อไปติดใจใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็เขาปลดล็อกมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น ก็จะทำให้ คุณแบบ แล้วก็นิดนึงนะคะ ใครที่อยู่ในเส้นทางโหราศาสตร์ ดูดวงดูช่อง Facebook หรือว่าลง YouTube แบบโอเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะดังไกลไปต่างประเทศต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ